สวัสดีครับทุกคนพบกับผมตอน Channel วันนี้เราจะมาจัดอันดับ ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา เราจะมาทำคลิปนะครับ 5 อันดับตัวละคร EX ที่โกงที่สุดในเกมวันพีช บาวตี้รัตนะครับ ก็ตอนอื่นก่อนจะไปดูคลิปสามารถ add ผมได้ชื่อในเกมชื่อนี้เลยนะครับตอน Channel TH นะครับเคยขึ้น rank S ลบนะครับ ก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ Let's go ก็อันดับที่ 5 นะครับ ผมขอยกให้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดมาเชลดีทิสนะครับ ก็ หนวดดำนี่เองนะครับก็ความสามารถมันค่อนข้างจะอ่อนมาก ตอนแรกผมคิดอยู่นานนะว่าสองตัวนี้จะให้ใครเป็นอันดับ 5 กันแน่ระหว่างแชงกับมาเชลนะครับ แต่ผมสรุปแล้วก็ไปดูในคลิปเก่าๆของช่องยูทูบอื่นๆบ้าง ก็ดูแล้วก็น่าจะ แชงโหดกว่ามาเชลลีทิสนะครับ skill ของมาเชลลีทิสทำไมถึงอ่อนกว่าแชงเป็นสายโล่นะครับ ไม่ได้เน้นโจมตีเนาะ แต่ก็ นะครับบู เทพพลังชีวิตของเขาที่เริ่มต้นมาก็ 10,116ไปเทียบกับแชงคูสนะครับ ว่าใครเยอะกว่า เปรียบได้ชัดเลยนะครับว่ามาเชลลีทิสโหดกว่า แต่ถ้าพลังโจมตีล่ะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบดูแชงคูส 2,436 ก็เปรียบได้ชัดเลยนะครับ ของทางด้านแชงคูส 2,436 ของทิสก็ 2,159 เปรียบได้ชัดเลยนะครับว่าแชงคูสเวลาเคาน์เตอร์จะเคาน์เตอร์แรงกว่า แต่ถามว่า หนวดขาวไม่แรงเหรอครับ แรงครับ skill ที่มัน Black Hole ที่มันดูดหน้าครับ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับ บอกเลยเอาเรื่องครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถดูกันได้ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนเวลาไปดูกันได้เลยนะครับ ก็ถามว่า skill ของมันก็มีวง วังวนความมืด แล้วก็ Black Hole Revelation คือ skill นี้นะครับ จะเป็นการดึงดูดศัตรูแล้วก็เอาต่อยหน้านะครับ เป็น skill ค่อนข้างที่จะโกงมากนะครับ ครับหนวดขาวเนี่ยใครโดนดูดนะครับ และถ้าหนวดขาว up มาดีๆและ skill play ตึงๆเนี่ย อาจจะเป็นว่าไม่รอดกันเลยก็ได้นะครับ ไปดูอันดับที่ 4 กันได้เลย อันดับที่ 4 แชงคูส5สีจักรพรรดิแชงคูส ผมแดงหรือที่เพื่อนๆเรียกกันนะครับแชงคูสถึงพลังชีวิตจะน้อยกว่า แต่ถ้าเข้าเคาน์เตอร์พวกหนวด ดำเนี่ย อาจจะหน้าสั่นไปเลยก็ว่าได้นะครับ กับเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะครับโดยพลังที่พี่แกมาและพลังป้องกันค่อนข้างจะน้อยกว่านะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างจะน้อยกว่าทิสเดี๋ยวไปดูกันนะใช่ครับ พลังป้องกันน้อยกว่าทิสจริง ๆ ด้วยนะครับ ก็ skill ของแชงคูสเพื่อนๆสามารถอ่านได้นะครับ ฉันมาเพื่อหยุดสงครามนี้สบังกริฟเฟิล ครับที่เหลือก็สามารถเอาไปดูเองได้เลยนะครับ ก็นั่นก็ ไปกันต่อเลยครับสำหรับตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใครจะมาเล่นก็ได้อยู่ครับ ตัวละครต่อไปบิ๊กมัมทำไมผมว่ามันโหดกว่าคือมันอึดกว่านะครับทำให้บิ๊กนี้ค่อนข้างจะโหดเลยก็เห็นคนฮิตมากเลยนะครับสำหรับชิโร่โมโหหิวบิ๊กมัมเป็นตัวบูทลุงนะครับ หรือเป็นตัว EX นั่นแหละ ขาพาผ้าของบิ๊กมัมคือส่งมาซะ สัญญารัฐนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถ ไปเทียบกันได้นะครับ ถ้าผมบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยไปดูอันต่อไปกันเลย ตัวต่อไปคือซามูไรโอเด้งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงมากนะครับสำหรับไดเมีย แห่งแคว้น คุริโคสึกิโอเด้ง เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับสำหรับท่าพลังก็เอาเรื่องเลยนะครับแต่เจ้าโอเด้งเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะครับ สำหรับ skill หนึ่งคือวิชาโอเด้ง สอนดาบกันโมโดกิกับวิชาโอเด้งสอนดาบโทเกตโทสึกะ ครับก็สามารถย้อนไปดูกันได้ว่าตัวไหนโหดกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นการเรียงอันดับจากใจผมจริง ๆ นะครับ แล้วเพื่อนๆก็น่าเดาถูกแล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ไปดูกันเลย เขามีนามว่าโกดีโรเจอร์ เป็นตัวละคร EX ที่น่าจะเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ บอกได้เลยครับเดียวจ้าโหดฟันขี้ไหลลึกๆเลยแล้วแหละครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับ ในด้านหลายด้านเลยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับใครอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบาย